แมวเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการหวงอาณาเขตและความเป็นส่วนตัวเอามากๆ ฉะนั้นแล้วการนำแมวตัวใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านและใช้พื้นที่ร่วมกันได้แบบไม่มีปัญหากับแมวตัวเก่า จึงเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาพอสมควร เรามีวิธีที่จะทำให้แมวตัวเก่าและแมวตัวใหม่เข้ากันได้มาฝาก ทาสแมวต้องเข้าใจวิธีพาแมวตัวใหม่เข้าบ้าน ไปชมกันเลย หนึ่ง แยกพื้นที่ให้ปรับตัว แยกห้องเพื่อให้แมวตัวใหม่ปรับตัวกับที่อยู่ใหม่ โดยให้นำแมวใหม่ไปไว้ในห้องหรือกรงที่กว้างๆ เตรียมกระบะทราย น้ำ อาหาร ที่นอน และของเล่น ระยะนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์สำหรับการปรับตัว ที่สำคัญอย่าเพิ่งไม่แหวยและแมวเก่าเจอหน้ากันเด็ดขาดในช่วงแรกๆ เพราะแมวตัวเก่าอาจจะมีการขู่ ไม่สนใจ เมินหรือเพิกเฉย ต่อเจ้าของไปด้วย เนื่องจากยังไม่คุ้นกับกลิ่นของแมวตัวใหม่ที่ติดมากับเจ้าของนั่นเอง สอง ฝึกให้คุ้นกลิ่น หลังจากแยกแมวตัวใหม่ไว้ได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว ขั้นต่อไปคือทำให้แมวตัวใหม่และแมวตัวเก่าคุ้นกลิ่นกัน โดยแปรงขนทั้งแมวตัวเก่าและแมวตัวใหม่ ด้วยแปรงอันเดียวกัน ให้กินอาหารใกล้ๆกัน แต่ยังไม่ต้องให้เจอหน้า โดยให้วางชามใส่อาหารไว้คนละด้านของประตู หรือเวลาที่พาแมวตัวใหม่ออกไปข้างนอก ให้นำแมวตัวเก่าเข้าไปสำรวจในห้อง หรือพื้นที่ของแมวตัวใหม่ที่แยกไว้ แล้วแมวตัวเก่าจะค่อยๆทำความคุ้นเคยกับกลิ่นของแมวตัวใหม่ไปเอง สาม ให้แมวตัวเก่าและแมวตัวใหม่เจอหน้ากัน การให้แมวเก่าและแมวใหม่เจอหน้ากัน ไม่ใช่ว่าปล่อยให้แมวทั้งสองตัวเผชิญหน้ากันโดยตรง แบบตัวต่อตัว แต่ให้ใช้วิธีนำแมวตัวใหม่ไว้ในกรง แล้วให้แมวตัวเก่าเข้ามาในห้อง หรือใกล้ๆ กับพื้นที่ของแมวใหม่ ระหว่างนั้นเจ้าของก็คอยสังเกตปฏิกิริยาของแมวทั้งสองตัวที่มีต่อกัน สี่ สังเกตปฏิกิริยา เมื่อให้แมวทั้งสองเจอหน้ากันแล้ว ถ้ามีการขู่หรือแยกเขี้ยวใส่กันเกิดขึ้น ให้แยกแมวทั้งสองตัวออกจากกันก่อน แล้วค่อยอุ้มมาเจอหน้ากันใหม่ โดยแมวใหม่ต้องอยู่ในกรงตลอด ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะนกว่าจะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งขู่ หรือเริ่มเล่นด้วยกันบ้างแล้ว แรกๆให้จำกัดเวลาที่อยู่ด้วยกันก่อน ทำแบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ วัน หลังจากนั้นก็ค่อยปล่อยแมวตัวใหม่ออกมาจากกรงเพื่อให้สัมผัสกันได้ ห้า ปรับพฤติกรรมการกิน ถึงแม้ว่าทั้งแมวตัวเก่าและแมวตัวใหม่จะเล่นด้วยกันแล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้ยืนยันว่าแมวทั้งสองตัวจะอยู่ร่วมกันได้ ตัวอย่างเช่นตอนกินอาหาร แมวตัวเก่าที่เคยกินอาหารตัวเดียวมานาน อาจจะยังไม่ยอมรับเมื่อมีแมวตัวใหม่มากินอาหารใกล้ๆ แบบเห็นหน้ากันโดยตรง วิธีการฝึกก็คือ ให้วางชามอาหาระของทั้งสองตัวไว้ให้ห่างกันพอสมควร ทำแบบนี้ทุกครั้งเมื่อให้อาหาร จนแมวทั้งคู่เลิกมองกัน ในระหว่างที่กิน และไม่มีอาการหวาดระแวง หก ปล่อยให้อยู่กัน หลังจากปล่อยให้แมวตัวใหม่ออกจากพื้นที่ส่วนตัวที่แยกไว้ และให้มาอยู่ร่วมกับแมวตัวเก่าแล้ว ในระยะแรก อย่าเพิ่งให้ใช้ของร่วมกัน เพราะแมวอาจจะยังอาการหวงความเป็นส่วนตัวอยู่ ควรแยกที่นอน ของเล่น และกระบะทราย ให้แมวแต่ละตัวก่อน เมื่อแมวทั้งสองตัวเริ่มเล่นและนอนด้วยกัน ก็แสดงว่าสามารถใช้กระบะทราย หรือของใช้อื่นๆร่วมกันได้แล้ว ค่อยๆฝึก อย่ารีบร้อนข้ามขั้นตอน เพราะอาจจะทำให้ทั้งแมวเก่าและแมวใหม่เกิดภาวะเครียดได้ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป